มื้อนี้สิพาเมืองเห็ดข้าวจี่นะจ้ะ หรือบางหมออาจจะเอิ้นเห็ดเกลือหรืออะไรก็บ่จักคือกัน นี่จ้ะ บางคนก็บ่กล้ากินเด้ นี่ มันก็ต่างกับละโงกละงากอยู่จ้ะมันต่างกับละงากเห็นบ่ตรงนี้มัน มัน มันบ่มีเอ่อกระโปรงหน่อยอยู่นี่เนาะเขาเอิ้นอีหยังบุแต่ว่าเขาเอิ้นกระโปรงหน่อยแต่ว่ากระเป๋อมันก็ มีความ น่าหวาดระแวงอยู่มื้อวานนี้ได้ดอกตูมงามคักมื้อวานนี้ มีความคิดเรื่อง ย่านเจ้าของเจ็บถือละงากเนาะ เมื่อคืนเมื่อคืนบ่แม่นเมื่อวานเมื่อคืนก่อน เมื่อวานก็เลยมาพ้อเห็ดละงากแต่บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่าเออมันเป็นได อันนี้ขาว่าตันเลยจ้ะบีบเข้าไปมันจะนิ่มๆละงากนี่ขาตันตึกเลยบีบบ่ลงเลยเด้จ้ะ เมื่อวานบ่ได้พายมึง บัดนี้เมื่อวานมาพ้อเห็ดข้าวจี่ดอกงาม งามคักอวบๆเลยความสงสัยเราเลยพามึงเนาะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพาให้มึงเลยจ้ะ เราจะพาให้มึง จะมาผู้เดียวบ่มีฮอดแนว บ่มีฮอดแนวอัน ตั้งกล้องมา จับถือทางมึงนี่ก็ได้ นี่เห็นไหมจ้ะ นี่ขาเราจะโกนนะอัน เห็ดข้าวจี่นะจ้ะ เมื่อวานนี้พอดอกตูมงามคัก นี่เห็นบ่ ขาเราโกน พอดอกตูมงามคักเมื่อวานสงสัยก็เลยพาเมืองออกขาเราโกนอยู่ พอดอกตูมเราจะบีบขาว่าค่อยลงตูมคือว่าท่านในว่าท่านในออกแบบบานแบบนี้เนาะ จ้ะมันคือดอกบานเนาะ ให้เขาจี นี่กระเป๋าเราก็ โอ้ยหมดหมดนี่กัดเจ็บเจ็บ กระเป๋าเราก็สีหนีบแล้วว่าขาเรานะขาเราจะโกนนะเห็นบ่ นะเห็นมึงห้อยกัดนี่ก็ได้จ้ะขามันจะ มีรูข้างใน เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกนี่คันบ่จำเป็น บ่ชำนาญจะเสี่ยงเลยจ้ะ เห็ดไข่มุกเราจะมีความคล้าย ละงากดำแห้ง เอ่อ ซึ่งเฮาบ่ฮู้ว่า ละงาก เท่าที่เสิร์ชเมืองใน Google เล่นเนาะเอ่อใน Google เนาะว่าละงากมีหลายสี ว่ามีมีทุกสีเหมือนสีเหมือนเหมือนละโงกเลยดังนั้นก็ให้พี่น้องระวังเลยจ้ะ เห็นหลังขาวๆซ้อนกันอยู่สามดอกว่ามันเห็ดตะเบี้ยพี่น้อง เลี้ยวเคี่ยมันออกมาโอ้ เห็ดผึ้งจ้าของแซ่บ ไข่เห็ดไข่พี่น้อง เรียกว่าโซนนี้ว่ามีคนมา หรือออกไม่กับว่าจักกัน เห็ดผึ้งพี่น้องเล่า บ่ค่อยออกเป็นหมู่ดอก แม่มักค่ะเด้เนี่ยคุณคุณยายอยู่บ้านมักมักเนี่ย เห็ดดินพี่น้องเห็ดดิน มีสองดอก เดี๋ยวช่วงบ่ายก็สิมีเริ่มออกบานไหม เห็ดดิน เห็ดตะไคร้พี่น้อง มือไม้งามๆว่ามันสิบ่ได้เลยมัน ป้านี่วะ <coughs> เพราะว่าคนลองคักป้าเนี่ย จุดประสงค์หลัก เห็ดอื่นคือจุดประสงค์รองแต่บางมือก็บ่ได้แล้วจ้ะนี่ ผึ่งพี่น้องเสียอย่างเดียว เราออกทีละดอกไหมมองละดอกละดอก อันนี้เพิ่นเอื้นเห็ดผึ่งหยังบุดอกน้อยๆซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าแกงเสียบเนี่ย มันพี่น้องเอากินแล้วก็นั่งกิน ออกไหม เกลือเหลืองเห็ดตะไคร้เห็ดไข่ล่ะเพราะว่ากินคือเห็ดตะไคร้โอ้ทางสี่เนาะบอกอยู่ผู้เดียวว่าให้เมืองเห็ด <laughs> นี่คือเห็ดไข่จ้ะที่ไอ้กือเรากำลังกินล่ะไอ้กือ แย่งอาหารกินเกอ พี่น้องเดี๋ยวมึงบ่รู้ว่าบัว ไอ้ ปี เห็ดตะไคร้หรือเห็ดกัวนี่มัน ป้อมโพนอยู่ นี่แต่ว่าลักษณะนี้ บางครั้งก็ใหญ่บางครั้งก็บ่ใหญ่อันนั้นอันนั้นเจ้าเห็ดตะเบียแล้วจ้ะ ดูเด้อ อี อีน้อยเพิ่นอ้อมโพนอยู่ นี่บ่ฮู้สิใหญ่บ่หรือ ผู้ใดมาพ้อก็โชคดีแล้วคันเพิ่นใหญ่ อ้อมโพนอยู่ไหม ดูล่ะ ลายมืออยู่เด้นี่บางครั้งก็บ่ใหญ่ล่ะแห้งเลย เห็ดผึ้งจ้ะเห็ดผึ้งแล้วเขาก็นี่เป็นแต่เขาแล้ววะโอ๊ย ข้าวก็ได้อยู่ นี่เรามักออกอยู่ดอกเดียวนี่ อยากได้หลายๆพอเป็นหมู่แต่ว่าเราบ่ค่อยออกเป็นหมู่เลย ว่ามันเห็นเห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็นบ่ล่ะเออ เห็ดตะไคร้ เงา มองจากของก็ได้ล่ะก็คิดว่า มันสิง่ายเฮาบ่ บ่ายสองแล้วเนาะจ้ะ ยังดีว่าได้ดอกหนึงก็ยังดีเด้ เนาะ มื้อนี้ผลงานบ่ปานใด เพราะว่า มาสา <laughs> เบิ่งเห็ดขมิ้นเงานี่พี่น้อง ดอกนี้ตึ บางคนก็เอิ้นเห็ดมันปูด้วยจ้ะ ไข่เห็ดตะไคร้จ้ะ รอบนี้เกิดอยู่สูงไง ปีนั้นเกิดอยู่พื้นบน <laughs> โอ้สองไข่ เอาแล้วเฮาบ่เอา เพิ่นก็มาเห็นเพิ่นก็เอาคือเก่านี่อีกไข่หนึ่งแต่ว่าบ่ทันใหญ่ให้เราแตกกัน ตะไคร่ขาวพี่น้อง ว่ามันตะไคร่ขาวเลย เดี๋ยว เหรอ โอ้ยย่านงัวตัวนั้นหายมันหลงหมู่ ย่านมันแล่นมาใส่เอาตัวอะไรวะนั่น เฮ้ย เห็ดปวกว่ะ <laughs> ว้าย เห็ดตะไคร่ว่าซั่น แต่แต่แต่ งามแฮง บ่มีกับระเบิดอะโอเคเก็บมันมันอัน งัวตัวนั้นมัน มันหลงฝูงแล้วมันแล่นหาเจ้าของมัน มันเห็นคนมันว่ามันเจ้าของมันแล่นใส่ไหม เลยย่านย่านมันเห็น ย่างไปพ้อมันกำลังแล่นหาผู้เลี้ยงควายนั่น คนไรมันหนีย่านมันเห็นเจ้าของแล้วมันแล่นใส่แล้วมันบ่เบรกไหม <laughs> แยกไว้จ้ะเพราะว่าสิล้างเอง เด้อ เห็ดขมิ้น แล้วพี่น้อง เห็ดดินหรือเห็ดหน้าขาวออกใหม่แล้วจ้ะ เพิ่นเคลียร์คัก อืม ดอกหนึ่งอืม อืม ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง ตามเคยแหละพี่น้องลงมาหาเห็ดขาวออกใหม่ เขาเจ้าเคลียร์จนว่ามุนละ จะได้ดอกตูมแบบนี้แล้วจ้ะ มื้อนี้ก็สิปิดท้ายด้วยนี่ละ งามๆดอกไม้